ลูก
ค่ะ
ไม่ก็ใส่อีกน้ำยาล้างจาน
กวนอีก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 กวนก่อน
หยดกัน ที่มันหยด
ใช่
ของพี่ตา
นาข้าวต้องกวนอีกลูก
อุ้ยดู
อันนี้ออกแล้วก็ขยำ ขยำได้
อุ้ยติดมือ
ขยำเลยขยำขยำ มันออกหรือยัง
ออกแล้วค่ะ
โอ
ได้สลามมันก็ไม่ติดมือแล้วอันเนี้ย
้ ดูนะครับเนี่ยโอ้สไล
นี่นะคะ
ม์
3NKids Channel.
อ้าวสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับพี่นิตากับน้องนาข้าวจะมาทำสไลม์ อ้าวแล้วพี่นิตา โอ้ย <laughs> วันนี้นะครับคุณพ่อก็จะพาทำสไลม์เราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอกันหลายวันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
อ้าวแล้วนาข้าวไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้ย
ไปแอบใต้โต๊ะ
<laughs> อ้าว ไหนลองพูดให้เพื่อนๆฟังสิครับลูกมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
มีกากเพ
นี่ไหนกากเพชรไหนไหนไหนอันไหน
ชรอันนี้กากเพ
ไหนนาข้าวไหนโอเคของนาข้าวเป็นสีอะไร
ชร สีฟ้า
สีฟ้าแล้วมีอะไรอีกมีอะไร
สีผสมอาหาร
โอ้สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
ไหนของนาข้าวสีผสมอาหารสีอะไร
น้ำยาล้างตา
น้ำยาล้างตาอ่ะแล้วก็อันนี้
กาว
กาวใช่ไหม
เบกกิ้งโซดา
ไหนเบกกิ้งโซดา
นี่
อ๋อเบกกิ้งโซดานี้คือใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็อันนี้คือถ้วยของพวกเรา
อันนี้ไปขโมยแม่มาใช่ไหมนี่ใช่ไหมพร้อมหรือยัง
ใช่ พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวอันดับแรกเลยเราจะ
ใส่กาว
ทำไงก่อนใส่กาวก่อนใช่ไหมต้องให้คุณพ่อช่วยไหมเนี่ย
ใส่เบกกิ้งเถอะ
ไม่แม่จะถ่าย
ฮะอ่ะ
ใส่เอง กดไม่ได้กดให้หน่อย
โอเคต้องให้งั้นมานี่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ต้องให้พ่อช่วยทำ
เดี๋ยวต้องให้คุณพ่อช่วยทำเราจะใส่กัน คนละครึ่งใช่ไหมดูนะตรงนี้คือกาวนะครับใส่กันคนละครึ่งเดี๋ยวใส่ให้พี่ก่อนนะ
ใช่ อย่าใส่เยอะพ่อ
ตรงนี้ด้วย
อันนี้มันเยอะเกิน
แม่ไปไม่ได้แม่ติดน้องอุ้มน้อง
เยอะเกินพ่อ
อะไรนะ
ติดอุ้มน้อง
เยอะเกินอันเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่งคนลูกรอก่อน
คน
แม่มา
เดี๋ยวเพิ่งคน
แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร
เอา
เยอะ
ใส่นิดเดียวถ้าใส่เยอะมันจะเป็นสีอ่ะพี่ใส่ก่อนนิดเดียว
พี่ตาสีชมพูพอแล้ว
ชื่อ
พอโอเคพอแล้วปิด
ลูก
เยี่ยมมากเอาคน้
โอเคพอแล ว
คนทีนี้นะ
ของพี่ตา
โอเค
มีของนาข้าวสีฟ้าของพี่ตาสีชมพู
พ่อของหนูสวยไหม
สวยค่ะ
เป็นพลังเลย
ไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี
ไหน
่
อย่างนี้
เดี๋ยวพี่ตาจะลองใส่ดูเลยนะคะ
ใส่นะครับเทใส่หมดเลยไหม
เทใส่หมด
เอาค่ะเอา
เอาหมดเลยหมดเลยโอเค
เลยลูก
นี่เสร็จแล้วของพี่ตาเสร็จแล้วนะ
คนให้มันทั่วกันก่อนลูกคน ดูของพี่นิตาสิโอ้ยยังไม่คนเลยดูของนาข้าวสิโอ้ย
เยอะเลย
เอาคนให้มันเข้ากันก่อนนี่ลูก
ดูของพี่ตาค่ะ
ไหนของพี่นิตาโอ้โห
อู้ กับเหมือนท้องฟ้าเล
โอเค
เราจะใส่เบกกิ้งโซดา
ปึ๊บเราจะใส่เบกกิ้งโซดาใส่แค่ช้อนเดียวนะลูกนะ
แล้วพี่ใส่ ห้ามใส่เยอะนะ
ใส่ พอ โอเคต่อมา
พอ
ต่อไปพี่ตาลูก
ต่อมาตามพี่นาข้าวกวนลูกกวน
คนคน
ชึบ
อ่ะปิดฝา
พี่นิตาจะใส่เยอะเกินไปแล้วนะ
ปิดฝา
จะคนคนนะคือ
ต่อมา เราจะใส่
ใส่อันนี้เราก็จะมีอันนี้ให้นะ
น้ำยาล้างตาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพ่อเปิดให้นะเอากวนเลยทีนี้กวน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 
ใส่ กวนกวน
พี่ตา กวนกวนที่
กวนเลยนะข้าว
กวนเลยลูกกวนเลย
กวนเสร็จแล้ว
ยังกวนอีกกวนก่อน
มันหยด
ใช่
อ๋อพี่นิตา
นาข้าวต้องกวนอีกลูก
อุ้ยดูของหนู เฮ้ยดูของหนู
ไหน
อุ้ยของหนูเริ่มเหนียวอ่ะแบบแข็งอ่ะ
มานี่เดี๋ยวพ่อช่วย เอาจับไว้ปึ๊บเห็นไหม เห็นไหม
ก็ของหนูแข็งแล้ว เห็นไหม
นั่นเห็นไหม
ของหนูสวยแล้ว
เริ่มแล้วพี่จับไว้ก่อน เอาขยำเอาขยำได้เอาอันนี้ออกแล้วก็ขยำ ขยำได้
อุ้ยติดมือ
ขยำเลยขยำขยำ ปล่อยให้สองคนเขาขยำ
พยายามกดสร้างแนวมือ
ไหนลองให้พ่อดูสิพี่ลองโชว์ให้เพื่อนๆดูสิ ไหนสิ
ว้า
โอ
ว้
ดูของนาข้าวสิ
นี่เลยค่ะ
ไหน
อุ้ยมันไม่ยอมปล่อยมือหนูเลย
โอ้ตอนนี้เป็นสไลม์หรือยังลูกไหนดูสิ
เป็นแล้วค่ะ
ไหนจับให้พ่อดูสิ
นี
จับขึ้นมาเลยลู่ก
จับไหน ขยำสิ
นะคะขยับมันก็เป็นแบบนี้นะ
เป็นสไลม์ ไหนของนาข้าวล่ะ ของนาข้าวเป็นสไลม์ไหมดูของนาข้าวนะครับโอ้ยดูดิ
มันติดมือมันออกแล้ว
มันออกหรือยัง
ออกแล้วค่ะ
โอ
ได้สลามมันก็ไม่ติดมือแล้วอันนี้
้ ดูนะครับเนี่ยโอ้สไล
นี่นะคะ
ม์
นี
เดี๋ยวมันจะติดผมออกมานี่
่ นี่นะคะของพี่นิตายังไม่แห้งเลยอ่ะ
โอเค วันนี้แสดงว่าเราทำสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเราบอกเพื่อนๆซะว่าสำหรับวันนี้นะคะ
ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยววันอื่นเราจะทำให้ดูคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมดูช่องเราเยอะๆนะคะ